สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Kana Shine อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปสู่จักรวาลกันค่ะ ก็วันนี้เราจะมาเล่าประวัติกันกับรายการมาคุยไรนะคะว่า Miss Universe นั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง อย่างที่เราเกริ่นหัวหน้าคลิปไปนะคะ รู้หรือไม่นะคะว่า Miss Universe นั้นมาจากความบาดแค้นของแบรนด์ชุดว่ายน้ำค่ะ เออ มันบาดแค้นยังไง ก็ไปดูกันได้ในรายการมาคุยไร อี พี นี้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้จะมาเร็วไปเร็วนิดนึง เพราะว่าเราจะไปดูเชียร์คุณพี่อแมนด้าตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยนะคะ วันนี้ก็เขาถ่ายทอดสดกันช่วงเช้าเนาะแต่อันนี้เรามาอัดวิดีโอช่วงประมาณหกโมงกว่าก็คิดว่าจบจากนี้เราจะไปเชียร์คุณพี่อแมนด้ากันต่อนะคะ ตัวแทนสาวไทยจาก Miss Universe นั่นเองค่ะ เอางี้ละกัน หลังจากใครที่เคยชมเคยดู Miss Universe มาเนี่ยรู้ไหมว่าที่มาที่ไปมันมีมาอย่างไรเป็นมาอย่างไรบ้าง จริงๆอ่า Miss Universe เป็นการประกวดระดับนานาชาตินะคะ ซึ่งก่อนจะมีอ่า Miss Universe Miss Universe เนี่ยก็มี Miss ยู เอส เอ มาก่อนหน้าอยู่แล้ว และทางฝั่งยุโรปนะคะก็มี Miss World เจ้าของเวทีเป็นของสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ แต่ว่าดังเฉพาะแค่ในแถบยุโรปนะคะ เท่านั้นจริงๆแล้วอ่ะการเกิดการกำเนิดของ Miss Universe อ่ะมันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองหก นะคะ เป็นการเชิญสาวงามจากนานาชาตินะคะ มาประชันโฉมกัน แต่ด้วยเหตุเศรษฐกิจตกต่ำอีกทั้งปัญหาภาวะสงครามโลกนะคะทำให้เวทีการประกวดสาวงามนี้เนี่ยเลือนหายไปนั่นเองค่ะ โดยการกลับมาของ Miss Universe นะคะ ก็คือตอนนั้นนะคะ มีสาวงามผู้ชนะเลิศจากเวที Miss ยู เอส เอ ค่ะ ชื่อโยลันดาเบสเบสนะคะ ปฏิเสธที่จะสวมชุดว่ายน้ำแบรนด์ Catalina Swimwear นะคะ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเวที Miss ยู เอส เอ เพื่อช่วยในการโปรโมททางการตลาด บริษัท Pacific Knitting นะคะ เจ้าของแบรนด์ชุดว่ายน้ำ Catalina Swimwear ไม่พอใจอย่างมากจึงตัดสินใจที่จะทำเวทีประกวดเป็นของตัวเอง ก็เลยฟื้นเวที Miss Universe ขึ้นมาถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าสอง เรื่อยมานั่นเองค่ะ จัดขึ้นครั้งแรกนะคะที่ลองบีชแคลิฟอร์เนีย หนึ่งเก้าห้าสอง และมีผู้เข้าร่วมประกวดจากนานาชาติเพียง สามสิบ คนนั่นเองค่ะ ผู้ชนะคนแรกนะคะก็คือนางงามจากฟินแลนด์ก็คืออาร์มี่คูเซล่านั่นเองค่ะ ซึ่งการจะเข้าร่วมประกวด Miss Universe นะคะ ก็เป็นเหมือนการจ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าร่วมประกวดลักษณะเป็นเหมือนแฟรนไชส์ทั่วไปนะคะ เป็นเหตุให้ประเทศเล็กๆนะคะ ที่ไม่มีกำลังในการจ่ายแฟรนไชส์นั้นก็ไม่ได้เข้าร่วมนั่นเองค่ะ โดยในช่วงแรกการประกวดจะจัดร่วมไปกับ Miss ยู เอส เอ นะคะ และไม่ได้มีการออกฉายถ่ายทอดสดจนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าห้าห้า โดยสถานีโทรทัศน์ ซี ซี บี เอส นะคะ นายจอห์นเดลี่นะคะก็เป็น host และพิธีกรคนแรกเรื่อยไปจนถึงปี หนึ่งเก้าหกหก และถูกแทนที่โดยบ๊อบ บาร์เกอร์จากปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนเจ้าภาพไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมทั้งยังเปลี่ยนมือเจ้าขององค์กรไปตามลำดับนะคะในช่วงแรกการประกวด Miss ยู เอส เอ เป็นเหมือนการคัดเลือกสาวงามภายในประเทศก่อน และส่งต่อไปยัง Miss Universe นั่นเองในเวทีการประกวดระดับนานาชาตินะคะ การที่จะมาเป็น Miss ยู เอส เอ และ Miss Universe เนี่ยก็มีการคัดเลือกสาวงามที่จะมาสมัครเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือจะต้องเป็นหญิงโสด แล้วก็ไม่เคยแต่งงานไม่เคยให้กำเนิดบุตรมาก่อน แล้วก็ไม่เป็นผู้ปกครองบุตรอารมณ์เหมือนแม่บุญธรรมอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ต่อมาทั้งสององค์กรนี้นะคะ ก็เริ่มมีความเออห่างเหินกันมากขึ้นนะคะ ต่างคนก็ต่างไปทำเป็นเหมือนเหมือนรูปแบบของตัวเองนะคะ แต่ก็ยังคงรูปแบบการประกวดเหมือนเดิมไว้และเพิ่ม Miss Teen ยู เอส เอ เข้ามา และค่อนข้างได้รับความนิยมภายในประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่านะคะ การที่จะถูกส่งต่อมายังเวที Miss Universe นะคะ ก็ต้องเป็นผู้ชนะเลิศจาก Miss ยู เอส เอ เท่านั้นนะคะ เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาประกาศชื่อเรียกประเทศต่างๆนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาจะเป็นประเทศเดียวที่ถูกเรียกว่า Miss ยู เอส เอ นั่นเองค่ะ ก็เป็นเหมือนการจดลิขสิทธิ์ไว้อะไรต่างๆ นั่นเองค่ะ สี่สิบ กว่าปีต่อมานะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก หลังจากการถือกำเนิดของ Miss Universe นะคะ องค์กรก็ถูกซื้อและตกไปอยู่ภายใต้เจ้าของใหม่นั่นก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ ก็เป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะ คนก่อนหน้านี้นั่นเอง ช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างภายในองค์กรมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อองค์กรนะคะ เป็น Miss Universe Organization นั่นเอง พร้อมทั้งยังย้ายสำนักงานใหญ่ขององค์กรจากลอสแองเจลิสนะคะ ไปยังนิวยอร์กซิตี้และย้ายการออกอากาศถ่ายทอดสดนะคะ จากปกติจะเป็น ซี บี เอส ไปยังช่อง เอ็น บี ซี ค่ะแต่ว่าดราม่ามันก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี ได้ยกเลิกสัญญาทั้งหมด ตัดขาดความสัมพันธ์กับนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ และองค์กร Miss Universe เพื่อเป็นการตอบโต้เหตุการณ์ทางการเมืองที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ สร้างกำแพงกั้นชายแดนเม็กซิโก พร้อมทั้งเหตุการณ์อพยพผิดกฎหมายข้ามพรมแดนเม็กซิโกนั่นเองค่ะ กดดันให้นายทรัมป์นะคะต้องขายลิขสิทธิ์ Miss Universe ไป และผู้รับช่วงต่อจากทรัมป์ก็คือ ไอ เอ็ม จี ปัจจุบันนั่นเองค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ ประธานก็คือป้าพอลล่าชูการ์ดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ป้าพอลล่าเนี่ยก็เคยทำงานให้แก่องค์กรอยู่แล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ก็เป็นเหมือนทำเกี่ยวกับภายในขององค์กรนะคะ และก็ได้เปลี่ยนช่องออกอากาศไปยังสถานี Fox ปัจจุบันนั่นเองค่ะ เจ้าภาพพิธีกรนะคะก็คือสตีฟฮาวีเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะการประกวด Miss Universe นะคะก็มีความเข้มข้นและจริงจังมากขึ้นกว่ายุคก่อน ซึ่งความนิยมจะไปอยู่แถบลาตินอเมริกาซะมากกว่า นางงามไม่เพียงแค่ต้องสวยเท่านั้นนะคะ จะต้องมีความคิดริเริ่ม กล้าวิจารณ์ กล้าตัดสินใจ มีภาวะผู้นำ การพูดไหวพริบต่างๆ ความเมตตา ความเข้าถึงผู้คน ความเข้าใจผู้คน การทำงานเพื่อสังคม และจะต้องมีการจบการศึกษาต่างๆนะคะ เพื่อมาเป็นเหมือนโปรไฟล์ในการตัดสินใจที่จะ นำเธอคนนี้เข้ามาเป็นผู้ชนะของ Miss Universe นั่นเองค่ะ ยุคหลังๆนะคะ ต่างได้รับความสนใจจากนานาประเทศโดยเฉพาะแถบฝั่งเอเชียบ้านเรานะคะ เอเชียใต้บ้านเรามากขึ้น การเข้าร่วมประกวดเนี่ยก็มีหลากหลายประเทศมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะประเทศเล็กๆที่เริ่มมีกำลังในการที่จะซื้อแฟรนไชส์ไป แล้วก็ส่งนางงามเข้ามาประกวดในเวทีใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เราเห็น มาหลังๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซียร่าลีโอน อินโดนีเซีย พม่า ลาว กัมพูชา กานา เอซัวดอร์ หรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นประเทศเล็กๆที่เพิ่ง มีเริ่มเริ่มเข้ามาประกวดใน Miss Universe มากขึ้นเองค่ะ จากประวัติอันยาวนานของเวทีนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงก็มีความเป็นผู้นำได้ สามารถทำลายค่านิยมในสังคมต่างๆ ได้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ beauty standard เนาะทางด้านความงามสีผิวชาติพันธุ์ความแตกต่างด้านภาษาความแตกต่างด้านรูปลักษณ์ภายนอกส่วนสูงกองประกวดเองนะคะก็มีการมอบรางวัลหลากหลายมากขึ้นแต่ที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะเพื่อให้สาวงามทุกประเทศนะคะได้แสดง เอกลักษณ์ของชาติตนเองส่งผลนะคะทำให้มีผู้ชนะหลากหลายเชื้อชาติมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะชาวเอเชียคนแรกที่ได้มงกุฎ Miss Universe ไปครองนะคะก็คือชาวญี่ปุ่นชื่ออากิโกะโคจิมะในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นั่นเองค่ะ แล้วก็ชาวผิวสีคนแรกผู้หญิงผิวสีคนแรกนะคะที่ได้มงกุฎไปครองก็คืออ่าจาเนลคอมเมซิอองสาวงามจากประเทศอ่าตรินิแดดโตเบโกนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาเริ่มดูวิวัฒนาการของมงกุฎ Miss Universe นะคะว่ามีมาที่มาที่ไปอย่างไรบ้างแล้วก็มีมากี่แบบแล้วนะคะเท่าที่เราไปศึกษาข้อมูลนะคะปัจจุบันนะคะก็มีทั้งหมดสิบแบบแล้วนะคะก็แบบที่หนึ่งเลยนะคะจะเป็น The Romanov Imperial Neptune Crown นะคะก็เป็นมงกุฎของราชวงศ์โรมานอฟนะคะของรัสเซียประกอบด้วยเพชรกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า เม็ดและเป็นมงกุฎแห่งราชวงศ์ที่ดูแบบควรคู่ควรค่าแก่นางงาม Miss Universe นะคะโดยผู้ครองตำแหน่ง Miss Universe ปีแรกนะคะก็คว้ามงกุฎนี้ไปครองนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็มีการเปลี่ยนมงกุฎนะคะมาเป็นแบบที่สองนะคะ The Metallic Bronze Crowns นะคะก็เป็นมงกุฎที่ใช้ในปีที่สองนะคะก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบมาเป็นมงกุฎที่ทำจากทองคำสำริดนะคะก็มีความเรียบง่ายแต่ก็มีเอกลักษณ์ด้วยนะคะก็ไม่มีคริสตัลไม่มีพลอยไม่มีอะไรวิงวิงวับวับใดๆนะคะก็เป็นแบบเรียบง่ายแต่ก็ดูโก้หรูนะคะโดยอันนี้ก็ถูกใช้ในปีที่ปีที่สองในการจัดการประกวดนะคะต่อมาแบบที่สามนะคะ Star of the Universe นะคะก็เป็นปีที่สามของการประกวด Miss Universe นะคะมงกุฎทำขึ้นใหม่โดยมีชื่อเก๋ไก๋นะคะก็ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันนะคะบนตัวเรือนมีไข่มุกประมาณ หนึ่งพัน เม็ดนะคะแล้วก็มีรูปดวงดาวเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นอยู่บนยอดสูงสุดนะคะถูกใช้ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ จนถึงปี หนึ่ง เก้าหกศูนย์ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นแบบที่สี่นะคะ ก็คืออ่า The Rhinestone Crown นะคะ เมื่อครบรอบ สิบ ปีการประกวด Miss Universe เนี่ยกองประกวดก็ได้ออกแบบมงกุฎใหม่ จุดเด่นนะคะ ก็คืออ่าเป็นรูปดาวหกแฉกบนเรือนย่อส่วนตัวก็ออกแบบให้ดูอ่อนช้อยมีลวดลายเหมือนใบไม้เลื้อยนะคะ นับเป็นครั้งแรกนะคะที่มงกุฎ Miss Universe ถูกรังสรรค์ขึ้นจากเพชรเทียมนะคะ ต่อมานะคะแบบที่ห้าค่ะ The Sarah Coventry Crown นะคะ ก็เป็นมงกุฎ Miss Universe ที่ถูกเปลี่ยนแบบอีกครั้งนะคะ เป็นมงกุฎที่ทำด้วยเพชรเทียมอีกแล้ว ออกแบบให้มีลักษณะเป็นการประกวด Miss Universe ก็คือมีรูปผู้หญิงถือกระทา อันนี้ก็เป็นเอ่อมงกุฎพลาสติกเลยนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็ถูกใช้เวลานานเลยแหละสำหรับมงกุฎรูปแบบนี้นะคะ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่ยังคงสัญลักษณ์รูปผู้หญิงถือกระทาอยู่นั่นเองค่ะ ใช้มานานเกือบ สี่สิบ ปีนะคะ จนเป็นภาพจำของ Miss Universe ไปแล้วนะคะ ไอ้รูปผู้หญิงถือกระทาแม้กระทั่งน้าปุ๋ยแล้วก็นางงามคนแรกที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศเราที่ชนะมงกุฎเนี่ยก็ได้สวมมงกุฎนี้นั่นเองค่ะ แบบที่หกค่ะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ฮือฮามากๆเลยนะคะ ก็คือ The Mikimoto Crown นั่นเองค่ะ ออกแบบโดยชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นบริษัทจิวเวลรี่ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะคะ ผู้สนับสนุนการจัดทำมงกุฎสำหรับประกวด Miss Universe อย่างเป็นทางการณขณะนั้นนะคะ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากขนฟินิกซ์สัญลักษณ์แห่งความเป็นอมตะตัวเรือนมงกุฎนะคะทำด้วยทองคำขาวบริสุทธิ์ประดับเพชร สิบแปด กะรัตนะคะ ก็มีไข่มุกทะเลใต้ซึ่งเป็นมีชื่ออยู่แล้วแหละในประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับไข่มุกเนาะก็ถูกใช้เรื่อยมาตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึง สองพันเจ็ด และในปีอ่า สองพันสิบแปด นะคะ ก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งกับมงกุฎนี้นะคะ โดยการที่อ่ามิสอ่า Miss Universe คนปี สองพันสิบแปด ก็คือแคทแคทริโอนาเกย์นั่นเองค่ะ ที่มามงคาบ้านที่บ้านเรานะคะ <laughs> ไม่บาดแค้นเลยนะคะ เป็นอะไรล่ะ ฝีปากแข่งกับผินมาตลอดนะคะ ก็ในยามสงบเรารักกัน ในยามมีประกวดนางงามเราทะเลาะกันนะคะ ก็เป็นสีสันอีกแบบนึงนะคะ ระหว่างนางงามไทยแฟนนางงามไทยกับแฟนนางงามฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ ต่อมาแบบที่เจ็ดนะคะ ซี เอ โอ Fine Jewelry Crown นะคะ มงกุฎนี้นะคะ เป็นถูกกล่าวหากล่าวถึงพูดถึงมากที่สุดนะคะ เพราะว่าดูเรียบง่ายแล้วก็ดูไม่ค่อยสวยอะ <laughs> ดูเป็นมงกุฎที่แบบว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันดูแบบดูไม่มีความสง่าสมกับเป็นเวทีอันนี้เอาซะเลยนะคะ โดยผู้ที่คว้ามงกุฎนี้ได้ในปีนั้นนะคะ ก็เป็นมิสเวเนซุเอลาเนาะ แต่เวลาออกงานเนี่ยนางก็แทบจะไม่อยากใส่มงกุฎอันนี้เลยนะคะ จะไปใส่มงกุฎมิกิโมโตะแทนนะคะ แบบที่แปดนะคะ Peace Crown นะคะ ก็อันนี้เราก็เห็นอยู่บ่อยๆเนาะ เป็นเอ่อมงกุฎใหม่ที่ได้ผู้สนับสนุนใหม่ในการทำเอ่อจิวเวลรี่นะคะ ซึ่งตอนแรกทำออกมาสามแบบนะคะ ก็มีแบบอ่า Unity Hope และ Peace โดยให้แฟนนางงามเนี่ยโหวตเลือกว่าอยากให้ทำแบบไหนออกมาเป็นมงกุฎ Miss Universe ซึ่ง อ่าแน่นอนค่ะ มงก็ไปลงที่แบบพีซนะคะ อลังการมากมายนะคะ โดยในปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะสำหรับมงกุฎพีซนี้นะคะ ก็มีการเอาส่วนส่วนด้านบนออกไปนิดนึง แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ความงามไว้อยู่นั่นเองค่ะ ต่อมารุ่นที่ เก้า นะคะ ก็เป็น The ดี ไอ ซี Crown นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ออกแบบโดยบริษัท Diamond International Corporation นะคะ จากสาธารณเช็กนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจจากตึกระฟ้าในแมนฮัตตันนะคะ ที่ตั้งขององค์กร Miss Universe ปัจจุบัน ซึ่งมงกุฎนี้นะคะก็ถูกใช้เรื่อยมานะคะประมาณสัก สี่ ปีจนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ โดยเราเห็นมงกุฎนี้นะคะ จากจริงๆก็ต้องบอกว่าเพิ่งมาติดตามนางงามจากปีของเปียอลอนโซเนาะที่ได้มีการแบบว่าประกาศผิดประกาศถูกก็จากตอนแรกบอกโคลัมเบียมงเอาไปเอามาบอกฟิลิปปินส์มงนะคะ และเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกเหมือนกันนะก็เป็นอ่าคือตอนนั้นเราก็ยังเรียนอยู่นะคะไอเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแหละก็เลยทำให้เราเริ่มเข้ามาสนใจในอ่าการดูนางงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ปีนั้นเปียก็ถือว่าสมมงเนาะอืมก็มีดราม่ากันไปนะคะ และแบบสุดท้ายแบบล่าสุดแบบปัจจุบันนั่นก็คือ Power of Unity นะคะ ผู้สนับสนุนหลักนะคะ ก็เป็นบริษัทรับทำจิวเวลรี่นะคะ ก็คือ Moonward นั่นเองค่ะใช้ในปีที่แล้วเนาะก็เป็นปีของที่โซซี่บินี่ตุนสีได้เป็น Miss Universe นั่นเองค่ะ เป็นการเปิดตัวมงกุฎรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งยี่ห้อเนี้ย Moonward เนี่ยเป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยนะคะ รู้จักกันอย่างดีนะคะ เพราะว่ามีผลงานการสร้างสรรค์เครื่องประดับเพชรนะคะ ทั้งเซเลบริตี้ดาราฮอลลีวูดหรือสมาชิกราชวงศ์นะคะ ก็ใช้จิวเวลรี่จากบริษัทนี้นั่นเองค่ะ โดยฐานที่ผลิตนะคะ ก็มีประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ อาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ประเทศไทยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็หลายคนก็อาจจะรู้เนาะหลังจากที่เป็นข่าวในช่วงเปิดตัวปีปีที่แล้วแล้วกันเนาะเป็นมงกุฎใหม่นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะก็เคยอ่าเหมือนประมาณว่าออกแบบอ่าแฟนตาซีบราให้กับแบรนด์อ่า Victoria's Secret มาแล้วนะคะ ก็สวยงามมากไปหาดูกันได้นะคะ ในปีหลังๆในเอในปีก่อนๆที่อ่า Miss Uni อ่าไม่ใช่ Miss Universe อ่า Victoria's Secret นะคะ ก็จะมีแฟชั่นเกี่ยวกับอ่าชุดว่ายน้ำเนาะก็เออไม่ใช่ชุดว่ายน้ำชุดชั้นในนะคะเอาสรวนแล้วก็อยากไปดู Miss Universe แล้วนะคะ ก็ชุดชั้นในนะคะที่เป็นอ่าแฟนตาซีบราก็จะมีการประดับจิวเวลรี่นะคะ ก็แบรนด์นี้เนี่ยแหละค่ะก็ไปช่วยออกแบบจิวเวลรี่ที่ประดับบนอ่าบรานั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นความรู้ที่ Kana Shine เอามาฝากวันนี้นั่นเองค่ะ กับรายการมาคุยไรวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปดูนางงามต่อแล้วเพราะเราต้องไปเชียร์คุณพี่อแมนด้านะคะ ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยซึ่งมงสามต้องมาแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วเนาะถือว่าเอ่อกระชับพอสมควรนะคะ จะพยายามทำคลิปให้กระชับขึ้นจะไม่ยาวแล้วนะ เพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้มีคนบ่นว่าคลิปยาวมาก แม้กระทั่งเราดูคลิปเราเองเรายังหลับนะคะ ก็เป็นยานอนหลับชั้นดีไปแล้วกัน ถ้าวันไหนอยากอยากรู้สึกนอนไม่ค่อยนอนลำบากคิดมากก็เปิดคลิปดิฉันดูนะคะ แล้วจะหลับแน่นอนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปดูแล้วค่ะ เจ้าที่ชอบสีน้ำเงินค่ะ จักรวาลเว้ย พอลล่าแกงกระเทยไทยมากอีดอก <laughs> เศร้า